อยู่ในแอลกับผมไหมเนี่ย
ไม่ใช่จ้า
น้องแอลผมอยู่กูไหม
M7 นี่เฟียวเลยตรงนั้นต่อ เฮ้ยเชี่ยตก เฮ้ยพิธีกร
ทีมกูมาช่วยมึงนะเพื่อน
มึงไม่ต้องมาช่วยกูแล้วมันหมดแล้วเพื่อน
พี่ เจ๊
หมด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 
มันเหลืออีกตัวหนึ่งมั้งหรือเพื่อนมันดึงอยู่เปล่าวะ อาจจะยังเหลืออยู่
พี่ดีเดี๋ยวผมจัดการเองเห็นเลือดพี่น้อย
มันขึ้นลอยติด
ยังไงข้างล่าง
ยังอยู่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 
ดูดิแม่งมีซากกระดูกโผล่ขึ้นมา
ไม่มียาประเด็น
เพียงเนาะ
โอ้ยทีมข้างใน ปีนแล้วเพื่อนปีนแล้วปีนแล้ว
อย่าปิดอย่าปิดเพื่อนกูอย่าปิดเพื่อนกูไอ้สัตว์
สวย
มึงก็รู้ว่าถ้าโดนปิดแล้วจะเป็นยังไง
ดีๆสวัสดีครับ
ขอบคุณดาว100ดวงนะครับพี่นุ้ยขอบคุณนะครับ
หมดแล้วใช่ไหมที่เนี่ย
หมดแล้วพาราไดซ์เป้าหมายต่อไปของเรา เนี่ยลองเล่น UMP ดูสิว่าปืนลองเห็นจีนน่าเล่น UMP กันเยอะ
ใช่มันปรับให้แรงขึ้น
ไม่มันหาปืนอ๋อ
มาเดี๋ยวนี้จีนมันเล่นปืนลองเป็นพวกทอมสันพวก UMP แล้วพี่
พวก SMG อ่ะ
เวลายิงเอาประโคบยิงระยะกลางอะพี่มันแม่นกว่าพวกพี่แล้วก็ damage มันแรง
อืม
แต่ UMP ใส่เลเซอร์ได้ปะ
UMP ใส่
ได้
ได้
ได้ใส่ได้ทุกคลิปเลย UMP อ่ะ ไอ้เหี้ยประเด็นคือยาอยู่
เซิร์ฟจีนอ่ะดูแข่งอ่ะเซิร์ฟมันตอนเนี้ยคือปืนลองแม่งเป็น UMP เยอะจัดแต่ละคนเล่น
คือ คือแบบยิงระยะประชิดสู้กับ M4 นี่คือ M4
เนี่ยติดยิงนัดเดียว
ไปแล้วไปแล้ว ว่าไว้เป็นผลปีศาจ
ถ้าเกิดเล่นระยะประชิดถือ M7 ไม่ยิง
นั่นน่ะเลย หรือว่ามันออฟแล้วมันไม่โดนไงวะ
มัน ใช่แต่ว่าเอาประกบไม่แม่นเหมือนพวก UMP ทอมสันไง
แต่ M7 off scope ไม่ค่อยโดน ใช่ off scope UMP น่าจะดีกว่า
แต่ก็ damage มันแรง
M7 แต่ถ้าเปิด scope มันแม่นก็ M7 ก็ไม่เร็ว พี่เฟียสพี่บาสพี่สุดหล่อ พี่ดีสู้ๆครับพี่สุดหล่อคือไอทีม
ทำไม เอ้ยมีคนยิง flare gun ทางซ้าย
ถูกต้องแล้วเว้ย
ส่งให้บาสแล้วต้องส่ง
เรา
ไปไหน
เพราะ
ให้เฟียส
จะไปหา
กลัว
ด้วย
มาพันเราได้แล้ว
อย่าน้อยใจ <laughs> ขอบคุณครับนุ้ย
หล่อ
มีใครสนใจไปทางซ้ายด้วยกันบ้าง
น้องมีนอ่ะ
เนี่ยพี่ทางซ้าย
กูคือพี่สุดหล่อเพราะว่ากูหล่อไว้เพื่อน
ยังไม่มี first aid เลยอะ อะไรวะเนี่ย
ใช่อะ
กูหล่อ
มาบ้านเราไปทางซ้ายกัน
โอเค
บาสหรือทีมพี่อยู่กับไอทีม
เฮ้ยมีคนอยู่หน้าผม
เออทีมเราไปทางซ้ายกัน
โอเคพี่
โหน่าจะได้ของก่อนที่เราจะถึง
พี่ว่ายน้ำข้ามไปเลยเหรอ
เออ อ้าวเหรอ เอาเดินผ่านยามาเหรอ พี่มียากี่อันอ่ะ
มีอันเดียวประเด็นอันเดียว
โอโอเค โกดังมีเมื่อกี้อ้าวเหรอ หายาไม่เจอ
มีคนเอาไว้เสียผมปิดไปหนึ่ง อยู่ข้างบน
เพื่อนมันอยู่ไหน
ข้างบน
อ้าวเชี่ยบาทกูน็อก
เกียอยู่นี่เต็มเลย
เอาไงดี
เต็มเลย อีกตัวหนึ่ง
น่าจะช่วยไม่ทันเนาะ
ไหนวะตัวหนึ่งมีตัวเดียว
เราไม่ทันต้องหวังพึ่งไอเสียแล้วแหละ
ไอ้ รถเฟียโช
อืม
ไม่เห็นตัววะ
อืมโอเค
เข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้ว แต่กูไม่มียาวะ
เรียบร้อยชอบมากเลยคำว่าไม่มียา
แต่กูไม่มียาว่ะ ก็มาดิก็มาดิอู้หู
โอ้โหยาก
งาน
เออ ผมมียา
เฮ้ยจบตอนนี้เราส่องอีกสักตาหนึ่งหน่อย
เอ้า drop แล้ว
กูน่าจะครบชั่วโมงครบ
ได้
เก็บเออ
พอดี <laughs> กูน่าจะครบพอดี
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนจะตายเปียด
ก็มาดิอู้หู
เปียด
วะอยู่ไหน
ตาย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 
ทันใครปาเน็ตมาวะ
มัน
พี่ดีเรามีรถเปล่าวะพี่
ไม่มี
เป็นว่าแล้วเราสมมติ
ปกติ
วิ่ง
เป็นตัวเองมันต้องวิ่งก็เลยไปเล่น
เหมือนเราแบบวิ่งหาวิญญาณ
มีไอ้นี่ไงรถโอ้โห
เงิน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 
พี่ดีกูลูกตามองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวนี้คนใช้เดี๋ยวนี้คนใช้รถเต็มเลยนะ
เออ มัน ขับทะลุทีเดียวก็ถึงกลางวงแล้ว
อืม ขับฝ่าเอ้ยนู่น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 แต่ คนไม่อยู่แล้วมารับนะ
Enemies ahead!
คันนี้แม่งน้ำมันจะหมดวะ รับพี่ก่อน
ก็นึงแป๊บนึงขอลอง test อะไรนิดนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรงกันไหนวะทำไมได้ขนาดนี้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงกันอยู่พี่เอาดินอกบอกนอกบอกยิงนอกบอกเอารถไปด้วย
เฮ้ยตีมันตีมันตีมัน
ไปแล้วขึ้นเลยแล้วโอเคครับพี่นุ้ย
เฮีย
เดี๋ยวเจอกันอีกทีดึกๆเลยนะครับพี่นุ้ย
เฮ้ยไอ้เฮีย
ไหนวะออกขวาดิออกขวาดิที
5 ทุ่ม
แม่งอยู่ไหนวะ
เนินบักว่ะพี่ดิตรงนี้นี่เนิน บัก
Watch out!
อยู่ให้ผม
Marked a location.
mark เลยสองตัวเห็นสองตัวนะ
ไปช่วยเร็ว
โอ้ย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 
เฮ้ย จะน็อก
อยู่ไหนวะสวย
พี่ดีกับไอทีมแม่งไปสุดขอบแมปอะ
ตัวได้แล้วตัวได้แล้ว
Marked a location.
ไอ้เชี่ยมองไม่เห็นแป๊บนึง เพ่งก่อน
โอ้ยหนาวไม่ไหวแล้ว
มันมองยาก
ตายไปก่อน เดี๋ยวส่งสารให้เพื่อนอีก
เอาหนึ่ง หมด
หมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้วคือมองอะไรไม่เห็นเลย ขอบคุณดาว15ดวงนะครับกับปรับกราฟิกเป็นสีสัน
อุตส่าห์เอาเว
สวัสดีครับ
สดใส
ป้าแรง
น้องมิ้นสวัสดีครับ
สดใสไปบอก สดใสจนตัวเองมองไม่เห็น
ดีครับ ก็มาเดก็มาเด ใครวะเสียงใครวะตะเกีย ไม่น่าใช่พี่ดีนะพี่ดีไม่น่าปัญญาอ่อนขนาดนี้
กูเองเฮ้ยข้างหลังมีคน
Watch out!
เสียงตีนรถ กูตกอยู่หลังหินมั้ง
เฮ้ยโอ้โหแล้ว
Enemies ahead!
ระหว่างกิฟแดงกับซูมไวผมใส่กิฟแดงนะซูมไวแม่ง
เชี่ยมองไม่เห็นจริงอะเนี่ย
หรือเปล่าวะหรือเสียงหลอนวะ
เหี้ยเกิน ผมเป็นคนที่ยิงซูมไวไม่ได้
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออไม่มีมั้ง
สายเป็นงูเลยเหี้ย
หลอน
เออเป็นไม่ได้ยินเลยหูฟังเป็นนี่คือ
ความไวใจโล
แค่หายใจยังได้ยินเลยปกติอันนี้ไม่ได้ยินแต่ว่าไม่มี
ไม่เร็วเหรอครับ ไม่นะผม ว่าผมเป็นคนเล่นใจโลช้านะ คนอื่นเล่นไวกว่าผมอีกนะ ใจโล
พรุ่งนี้แข่งแล้วตื่นเต้นจังเชียร์เต็มที่นะต้องที่เกมเอาคลิปเต้นเชียร์เลย
เออ
เฟสสู้ๆเฟสสู้ๆเฟสสู้ๆโอเค
เฮ้ยเหี้ย
แอร์แม่งก็เดาอารมณ์แม่งไม่ได้เลย หนาวชิบหาย
เฮ้ย
เบาๆแล้วแม่งก็แรง โอ้ หนาวชิบหายแล้วเนี่ย
อากาศข้างนอกมันไม่ค่อยร้อนนั่นแหละมันเลยเย็น
อยากจะ ขอ
เอ๊ะเก็บไปแล้ว
ความเห็นใจ ใครจะ รู้ฉันเหงาเพียงใด
ท้องก็ปวดแอร์มันก็เย็น
แล้วพี่ไม่กินข้าวให้มันตื่นเช้าๆที่ผมตื่นออกมากินข้าวแล้วก็มา stream
กูไม่ได้ปวดท้องงั้นไอ้เหี้ยปวด คือกูอั้นอยู่อะ
น้ำมันจะหมดแล้วค่ะนะ
ก็เราไม่ตื่นเช้าเอง
กูอั้นอยู่อะตอนเนี้ย
แข่งพรุ่งนี้แล้วค่ะ
สวัสดีน้องมีนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหน ไหนของมึงเนี่ยเฮ้ยบัตรคนเฮียแล้วมาเต็มเลย
ปักที่
มันอยู่ไหน
ไปหน้าเหรอ
น้องหนึ่ง
อืมใช่ จะถึงไหมเนี่ย
เราไปนั่นมันจะหมดแบบ
ทางบัสเคลียร์ยัง
เยอะละ
ฝั่งบัสตายยัง
น็อกแล้วน็อกแล้ว ปิด
ทำไมใช้เกาะสามนะและตายเมื่อกี้ มีอีกนะมีอีก
Marked a location.
ไม่รู้ mark มั่วนะเนี่ยมันได้มาเองไม่รู้มัน mark ได้ไง <laughs> กูแค่กระโดดลงรถไม่ mark ให้กูแล้ว
เงียบกริบ มันมีบักกี้
เดินมั่วแล้ว
กิฟอะ
เหรอที่บอกอ่ะ
มันวิ่งอยู่อะตอนขับมาถึงอะ
เอ้ยมันปาเน็ตหาผมวะ
เฮ้ย ระวัง
มึงปาดิทีม
ไอทีมอีกแล้ว
ก็มึงอะตามหลังกู
เวลาจะตายก็บอกไอทีม
ก็อย่าง
นั่น
อัน
นี้มันป่าปะเนี่ย
นี้คนอื่นนะอันนี้คนอื่น
อะไรอะไรก็ไอทีม
รถที่ว่าปาตะกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยนี่ใคร
มึงอะ
ไม่ใช่
โอ้โหบ้าน
เหี้ยเหลี่ยมกู
นี่ไงเล่นไปกันไปเล่นกันมาเป็นไงอะ
ตาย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 
แข็งเหมือนจู่ไว้พี่แข็งไว้โอเคสวย
ตายแล้วแข็ง
โอ้ยมันมีระดับด้วย ใครจะเล่นปะ
โอ้ ไปปะ
เฮ้ยไปเร็ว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 
เฮ้ยคนยิงกันคนยิงกันคนยิงกัน
โอ้โหใครปานักหนาเลยถามจริง
ไป โอ้ไอเฟียส
ไม่ใช่กูออนไลน์นู่น
ออนไลน์ก็แย่แล้วมึงไอ้
ไอ้เฟียสเฉยเลย
ออนไลน์
โอ้ยเหี้ย
มึงก็รู้แต่นี้ออนไลน์แม่งเฮี้ยแค่ไหนเรื่องฆ่าเพื่อนอะ
เออเอาจริงอัน
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
นี้เรื่องจริงอะ กูพูบอันนี้กูพูบให้
พูดจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮี้ยคน
ไอ้เหี้ยเอากู
ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้วไอ้เฮี้ย
ไหนวะ
ตายซะเฮียเออตายซะ
นะ เอ้ยกูตาสวนให้
เต็มเลยช่วยด้วยทีมบนหัวกูบนสะพาน
โห
บนสะพานมีสองตัวบนสะพานมีสองตัว
ดูอยู่เนี่ย
ดูดิทำดีไม่ได้ดีอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยตรงกูแม่งหมดยังไม่รู้เลยเฮีย
หนาวไม่ไหวเนี่ย
ตรงเราหมดอย่างวะพี่ว่า
โคตรหนาวเลย
มันเดินอยู่บนสะพาน
ยังสะพาน
เดสะพานอยู่ไหนวะพี่เดผมชี้ขวาเฮ้ยเห็นแล้ววิ่งอยู่สะพาน
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ได้ละ
อยู่ขวาคนนึง
เฮ้ยเฮียมันกู ไม่เฮียนี่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเฮียมาเลย ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมดึงยาแป๊บ
ก็มาดิก็มาดิว
ผมยังไม่ได้ล็อกให้พี่เลยพี่
ไม่
อ้าวมันไม่ได้อยู่กล่องนั้นเหรอวะ
ความยาช่วยเลยเออ
พี่แฟดเหรอ
เห็นไง
ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยกูตกอีกแยะ
น้อง
ใกล้ๆนอกยัง
ล็อกแล้วไอ้ตรงกล่องหน้าพี่อะ พี่อะ
อ๋อ
มันมีคูณ8ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยผมว่าคูณ3 ผมกลับมาวิกฤตอีกแล้ววะ
แข่งวันไหน ขอบคุณดาว15ดวงแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณ
กลับมาวิกฤตอีกแล้วกู
ตอนแข่งขอไข่เอ้ยถ้ามันได้อย่างนั้นผมก็ขึ้นตาท็อปตารางแล้ววะ
สามชั้น ไม่จริงๆไม่ต้อง ได้
ปีนี้ซีรออยู่นะมิตรค่ะขอบคุณครับ
เฮ้ยมัน
จะทำให้เต็มที่ครับ
อ๋อนึกว่ามันไม่มี M4 กัน
แงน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 
บักกี้ใครวะ
มี buggy สองคันอะ buggy คันอยู่ฝั่งนู้นมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
เฮ้ยเหี้ยเราทำไมไม่เอามา
เอามอไซค์ไปดีกว่าผมมีมอไซค์อยู่ พี่สุดหล่อเคยเจอปัญหาเล่นเกมแล้วไม่มีปืนไหมไม่มีนะปกติพี่มีปืนแล้วพี่ก็ตาย อ๋อมีอยู่ถ้าเกิดว่าวัดปืนกันนะไม่มีปืนอะตายประจำ
ขอบคุณดาว 35 ดวงรับเข้าแคนหน่อยครับแคนอุ้ยเฮียข้างบน
โอ้ยเฮียมีคนยิงผม
เฮ้ยไอ้เนี่ย
เฮีย
ยินแล้วยินแล้วดีแล้วดีแล้วไอ้ดับ
เฮียกับตายครับ
ยิงเลยเหรอ โอ้ยเฮ้ยริมน้ำเหรอวะไอ้ดับอะ
ใช่
ใช่
โอ้ยทีแม่ง จับชิดแรงวะ
ยิงตีนมันน็อกแล้วยิงตีนมัน น็อกแล้ว
Enemies ahead!
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น็อกไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ตรงนั้นน็อก เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปทิ่มให้
อุ้ยจังหวะดอทช็อตมาโดนพอดี ไหลมาโดนมันพอดีหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย ใครบอก ลุยพีเจ้าชิดแรง เสียงเลยโคตรไม่แรงเลย
พี่ดิผมล็อกขาเข้าให้
รออยู่รออยู่รออยู่
ฉีกให้
โอ้โหเฟียสคุณไม่ได้ยิงเขาเลยเหรอ
เอาทัน
บอกแล้วให้รีบไปกินมึงไงชอบอะไรให้มันหวุดหวิด
ทัน
สวัสดีน้องโอปอสวัสดีครับ
เขาบอกว่าทัน
เออนั่นแหละแล้วมันจะหวุดหวิดไง
ผมไม่เสียวเว้ยเสียวไอ้เสียว
เหลือสี่ตัวเฟียสไอ้ทีม
โอ้โหไม่ได้อยู่ห่างแบบเป็นโล
เดี๋ยวพี่
ให้ไปกินตั้งนานแล้วแม่งเยอะแล้วแหละ
ห่างแค่ ครับ
เงี้ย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 โอ้ยพีแม่งเอ้ยตัวตีแม่งรอซื้อไม่แรงจริง
มันเรามันคนละแพทกับเราไอ้เหี้ยเราจะไปเที่ยวมัน
ครับ ฝากไลค์มาแชร์ด้วย
เฮ้ยวิ่งอยู่พี่ดิอย่างนี้หลังหินนี้
เมื่อกี้รูดตัวแรกอะ
Marked a location.
รูดตัวแรกอะรูดโคตรนานกว่าจะตาย
โอ้ยเชี่ยยิงไม่น็อก
สวยที่สุดท้ายแล้วเอาให้ลง เอาให้ได้4-2
แต่ผมเป็นคนขี้กลัวเข็ม เดี๋ยวคงต้องบอกหมอนะว่า
ตาขาวจังเลยตัวก็อ้วนจะกลัวเข็มอีก
ผมยาชาเยอะๆ
เฮ้ยพี่ตีนไอเฟียสบอกว่าตาขาวจังเลยตัวก็อ้วนกลัวเข็มอีกบอกเงี้ย
อยู่บ้านมี
มั่วมั่ว ไม่ได้พูดเลย
เหลือตัวเดียวแล้วพี่ใช่ปะ
เฮ้ยนั่นไง
ใช่ใช่
หรือพี่ปิดวะ
นะหินเดิมหินเดิมเพื่อนที่หินเดิมหินเดิมหินเดิมมึงยิงเกียร์อีกตัวหนึ่ง ซ้ายซ้ายซ้ายไม่เห็นได้ไงวะ ไอพี่ดีนี่หว่าไม่ใช่ทีมพี่ดีหินเดิมพี่ดีอ่ะมีอีกตัวนึง
ไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
แถวแถวหินเนี้ยแหละเออแถวแถวเนี้ยมันมีอีกตัวนึง
ผมยิงน็อกไปตัวหนึ่งนะเว้ยมันน่าจะชุบกันอยู่ในบ้านหลังบ้านมั้งพี่ดิ
ไม่ใช่มันวิ่งอยู่แถวหินเนี้ย
ไอ้เหี้ยน็อกอยู่นี่ไงเดี๋ยวตัวเดียวตัวท้ายตัวท้าย
โอ้
อ๋อแสดง
เฮ้ย
โหคนละ
ว่าตัวที่ทีมยิงน็
เหี้ย
ที่เลย
อกไปแล้ว
สัตว์คนละที่เลย
ตัวที่ทีมยิงน็อกไปแล้ว
เจ็บมาก
ดีตรงที่ว่าหมอเขาพูด
สวย
เอ๊
เขาจะ
กระไหน
คนละที่เลย <laughs> ก็งงอยู่ว่าหินไหนวะหินไหนวะ
ไปก่อน
ไม่ตัวนั้นแหละที่ทีมยิงน็อกตอนแรก
เฮ้ยโหบวกเยอะจังวะ
ก็เออบวก37